นักล่าวาฬเนี่ยมันเป็นการทำงานช่วงที่โควิด จัดๆเลยตอนนั้นแล้วก็ หลังจากที่เขียนเรื่องสั้นจบไปนะคืนปีเสือจบไปเนี่ยเป็นมีเวลาทำงานเขียนนี่แหละแต่ว่ามันเบื่อ ก็อยากจะหาอย่างอื่นทำ ที่มันนอกเหนือไปจากการนั่งพิมพ์หนังสือก็แก๊กก็แก๊กไป ทุกวันแบบนั้นนะก็เลยคิดถึงการวาดรูปเนี่ยเพราะว่าทิ้งไปนานทิ้งมา หลายปีแล้วที่ไม่ได้วาดเนี่ยก็เลย คิดว่างั้นก็จะวาดการ์ตูนเล่นสักหน่อยนะทีนี้พอวาดการ์ตูนก็จะคิดถึง อะไรนะไอ้ รูปทรงหรือว่าสิ่งที่เราชอบก็คือวาฬเนี่ยก็เลย บังเอิญว่ามีบทกวีที่เขียนถึงวาฬพอดีนะก็เลยเอามาเขียนเป็นการ์ตูนนะแล้วก็จากนั้นก็ หาเรื่องอื่นๆซึ่งมันที่มันเกี่ยวข้องกับ วาฬ เกี่ยวข้องกับทะเลเข้ามาเพิ่มอีก3เรื่องก็กลายเป็น4เรื่องนะทั้งหมดนี้ก็ทำคือจากที่คิดว่าทำแก้เบื่อทำเล่นๆเนี่ยพอมันเป็นเรื่องออกมาแล้วเนี่ยรู้สึกว่า อยากจะ ทำให้มันเป็นเล่มพอทำเป็นเล่มเนี่ยมันก็ต้องมีเรื่องอื่นให้มันมีเนื้อหา เยอะขึ้นก็เลยหาเรื่องอื่นๆมานะครับ รางวัลโดยเฉพาะรางวัล นี้นะรางวัลที่เกี่ยวกับการ์ตูนเนี่ยก็เป็น ความรู้สึกที่ผมดีใจจริงๆแหละดีใจ เพราะว่า จุดเริ่มต้นของผมที่ทำงานนะก็คือเริ่มจากการเขียนการ์ตูน ก่อนที่จะมาเขียนหนังสือนะก็เขียนการ์ตูนมาก่อนเขียนการ์ตูนเล่มละบาทเขียนแล้วก็ทิ้ง เพราะว่า อะไรนะวงการของมันเนี่ยมันไปต่อไม่ได้นะ มันตัน ก็เลยมาเขียนหนังสือทีนี้พอกลับไปเขียนใหม่แล้ว มันได้รางวัลเนี่ยผมรู้สึกว่านี่มันเป็น คือมันเป็นสิ่งที่ผมรัก อันดับที่หนึ่งก็คือการเขียนการ์ตูนการวาดรูปเนี่ย เป็นอันดับที่หนึ่ง เพราะฉะนั้นพอมันได้รางวัลเนี่ยรู้สึกว่า ดีใจที่ได้รางวัลแต่ว่าอันหนึ่งก็คือเสียใจว่าเอ๊ะถ้าเมื่อก่อนถ้าเราไม่ทิ้งเนี่ยถ้าเราไม่ทิ้งการเขียนการ์ตูนเนี่ยเราเขียนต่อมาเรื่อยๆต่อสู้มาเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆสู้อดทนกับมันไปเนี่ย ป่านนี้ผมอาจจะ มีสถานะอีกแบบหนึ่งคือสถานะของนักเขียนการ์ตูนเนี่ย ก็จะชัดเจนกว่านี้นะซึ่งอาจจะเป็นงานที่ผมทำแล้วมีความสุขที่สุด นะมีความสุขเพราะว่ามันเป็นงานที่เราไม่ต้องออกไปปะทะข้างนอกเยอะนะเหมือนงานเขียนเนี่ย พอเขียนเสร็จเนี่ยก็ต้องไปปะทะกับ นักอ่านปะทะกับนักวิจารณ์ปะทะกับ ยิ่งได้รางวัลด้วยแล้วเนี่ย ก็จะโดนอะไรเยอะนะผมก็รู้สึกถ้าเขียนการ์ตูนเนี่ยเรา หลบมุมอยู่ใน มุมของตัวเองแล้วก็ทำงานออกมา โดยที่ไม่ต้องไปปะทะ กับสิ่งที่อยู่ข้างนอกผมว่าน่าจะมีความสุขชีวิตน่าจะมีความสุขกว่านี้เพราะฉะนั้นพอได้รางวัลแล้วรู้สึกว่าดีใจ และก็ เป็นความรู้สึกที่ มันทำให้อยากจะทำงานต่ออยากจะมีงานชิ้นต่อไปสำหรับคนทำงานนะฮะ ก็น่าจะ ลองหาโอกาสส่งประกวดนะไม่ ว่าจะในสาขาไหนนะครับเพื่อที่จะให้มันเพิ่มโอกาสให้คนอ่านเห็นงานของเรามากยิ่งขึ้นนะ ต่อให้มันไม่ได้รางวัลนะให้มันเข้ารอบหรือมันอะไรเนี่ยแล้วก็เป็นอย่างน้อยก็เป็นการ challenge ตัวเอง ว่าทำงานแล้วเนี่ย เราจะออกไปแข่งกับคนอื่นหรือว่าไปต่อสู้กับคนอื่นได้ไหมนะเพื่อที่จะให้ตัวเองทำงาน ที่เข้มข้นมากยิ่งขึ้นนะก็ การ ส่งรางวัลการได้รางวัลก็ไม่ได้เลวร้ายมากนะในแง่ของ การถูกประทับตราหรือว่าอะไรตามที่เราพูดกันนะ อย่างน้อยๆเนี่ยผมว่าแหละมีคนเห็นงานของเรา ซึ่งเป็น อะไรล่ะเป็นความคิดแรกของเราไม่ใช่หรือที่เราต้องการที่จะสื่อสารกับคนอื่นตอนที่ทำงาน เราต้องการสื่อสารกับคนอื่นเราก็ต้องหาวิธีการต่างๆทุกๆวิธีที่จะให้คนอื่นได้มาเห็นงานของเรานะเพราะฉะนั้นการ ส่งประกวดก็น่าจะเป็นหนทางหนึ่งที่ทำให้คนอื่นได้เห็นงานของเราครับ ก็เป็นเวทีที่ดีนะครับเพราะว่ามัน ไม่ได้มีแค่รางวัลชนะเลิศอย่างเดียวนะมันจะมีรางวัลรองรางวัล อะไรไปอีกซึ่ง คือคนทำงานก็ไม่ได้ คืออย่างน้อยๆก็ไม่กดดันจนเกินไปนะทำงานแล้วก็ ถ้าไม่ได้รางวัลชนะเลิศก็ยังมีรางวัลอื่นๆปลอบใจนะซึ่งก็จะเป็นกำลังใจให้นักเขียน ได้เยอะนะฮะเพราะฉะนั้น ผมว่า รางวัลที่มีรางวัลเยอะๆเนี่ย เป็นเรื่องที่ดีเป็นการส่งเสริมนะถ้าไม่มองในแง่ของรางวัลที่จะต้อง จ่ายเยอะนะ ในมองในแง่ว่ามันได้ผลดีกับคนทำงานนะครับ เป็นเรื่องที่ดีครับ